พระเนื้อดินหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยท่านได้กล่าวไว้ พระเนื้อดินเป็นพระที่สร้างได้ง่าย พระเนื้อดินมีความสำคัญมาก แต่ทุกคนมองข้ามไป เพราะเราทุกคนอยู่อาศัยดำรงชีวิตทำมาหากินบนผืนแผ่นดิน ด้วยกันทั้งสิ้น ตั้งแต่เกิดจนตาย การใช้ดินสร้างเป็นพระเครื่องแทนความหมายของการให้ความเคารพพระแม่ธรณี ซึ่งเป็นเคสสำคัญของหลวงพ่อกวย ผู้ใดอาราธนาพกพาพระเครื่องของท่าน เสมือนมีพระแม่ธรณีไว้ปกป้องคุ้มครองไปทุกที่ เพราะท่านเชิญพระแม่ธรณีได้ หลวงพ่อท่านยังให้คาถาหัวใจเชิญพระแม่ธรณีไว้ยามคับขัน ด้วยคาถาพระแม่ธรณีคือ โพ อะ วะ นิ ตะ ละ พระเครื่องเนื้อดินมีหลายพิมพ์ โดยมากเป็นพิมพ์พระเดิมในท้องถิ่น เช่น พระกรุ หรือบางครั้งก็ทำพิมพ์ขึ้นมาเอง การถอดพิมพ์จากพระกรุ หลวงพ่อกวยท่านเคยบอกกับศิษย์ว่า ท่านสามารถเสกให้ดีเหมือนของเก่าเลย พิมพ์พระสรรค์นั่งและพระสรรค์ยืน เป็นพระที่คนในเขตนี้ขนานนามว่า ยืนนั่งระวังภัย พระพิมพ์นี้มีพุทธคุณดีเหมือนเหรียญเหรียญหนึ่งเลยทีเดียวใช้แทนกันได้